สวัสดีครับ กลับมาพบกับ พี ดับเบิลยู เอฟ Channel นะครับผม วันนี้กลับมาพบกันในเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละคร หก ตัวนะครับ ที่น่าหาเอามาใช้ก่อนในช่วงต้นเกมนะครับผม จะมีตัวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในตามคลิปเลยนะครับผม ส่วนถ้าผมพูดอธิบายผิดพลาดประการใดขออภัยไปด้วยนะครับ ส่วนก่อนจะไปชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับผม พวกนี้กดฟรีสามารถกดได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ไปชมคลิปกันได้เลยครับผม เอาละครับ ในตัวแรกนะครับจะเป็น Centurion นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวในหมวด Damage Dealer นะครับ Damage Dealer ตัวนี้ก็จะมี skill ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ skill ก็คือตอนที่เลเวลตอนที่ทำความสัมพันธ์นะครับ ก็คือเหมือนอัพดาว ดาวที่หนึ่งนะครับทำให้ skill แรกของตัวนี้ครับ มันแรงขึ้นนะครับผม ส่วนพอขึ้นดาวที่สองนะครับ จะทำให้ skill ที่สามนะครับ skill นี้เปลี่ยนสถานะไปนะครับ เป็นความเสียหายจริง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก สามร้อย นะ ส่วนอันที่สี่นะครับ Outdoor Outdoor ก็คือ skill ที่สองนะครับ skill ตัวนี้นะครับ จะเปลี่ยนที่หนึ่ง สอง สาม ดาว ก็คือมันจะแรงขึ้นเห็นไหมครับ จาก สองสองห้า เป็น สองห้าศูนย์ นะครับ พอดาวที่สี่จะทำให้ skill ตัวแรกอะครับผมไอ้ skill สุดท้ายแรงขึ้นเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน ห้า ดาวจะทำให้ skill แรกแรงขึ้นนะครับ เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า skill แรกของเขาทำอะไรบ้างก็คือตีเป้าหมายเดี่ยว หนึ่ง เป้าหมาย ถ้าการ์ดใบนี้เป็น หนึ่ง ดาวจะทำ damage หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าการ์ดใบนี้รวมเป็น สอง ดาวแล้วจะทำให้ damage สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ถ้าการ์ดใบนี้ สาม ดาวแล้วก็จะทำ damage สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ไม่รวมดาวด้านบนนะครับผม ไม่รวมกับดาวที่ข้างบนนะ แล้วก็จะคูณ damage ของผู้ร่ายเข้าไปอีกนะครับ เป็นความเสียหายจริงนะครับผม และต่อไปเป็นโจมตี สอง ตัวละครนะครับ โจมตีครั้งใหญ่นะ ก็จะทำ damage เป็นความเสียหายจริงก็คือ Two Strike นะครับ ตัวนี้เป็น damage dealer ที่เรียกว่าน่าจะโกงที่สุดในเกมแล้วครับ Centurion นะครับผม เพราะสามารถทำ damage ความเสียหายจริงได้ด้วยนะครับ ส่วน ulti จะเป็นต่อยเป้าเดี่ยวและทำให้ติดสถานะอ่อนแอนะครับผม ก็อ่อนแอก็คือเหมือนโดน skill แรงขึ้นด้วยนะครับ แถม skill นี้เป็น skill หมู่ด้วยนะครับ ถ้าไม่ตายก็คือโดนทุกตัว สาม ตัว โดนหมดนะครับ และความเสียหาย สามร้อย ถ้าเพื่อนๆ อัพถึง ห้า ดาวแล้วก็ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่ะ แล้วก็ทุกเวลสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับผม ตอนเวลสามสิบ ทุกครั้งที่มี stack โมซี่นะครับ จะทำให้ตีแรงขึ้น โมซี่ก็มาจาก อ่า skill สองนะครับ ใช้ปุ๊บก็จะได้โมซี่เพิ่มนะครับ ตามดาวที่ผสมนะ ส่วนเวลสี่สิบก็พอเข้าสนามครั้งแรกจะได้อัตราคี สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนตอนเวลห้าสิบนะครับผม เมื่อผู้ไล่สูญเสียโมซี่ใช้โมซี่ในการโจมตีไปนะครับ จะทำให้ได้ max เอช พี คืนมานะครับ เหมือนเป็นการฮิวเลือดครับผม skill Centurion ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาล่ะครับ ตัวถัดไปเป็น Eternity นะครับผมตัวนี้ Eternity เป็น Damage Dealer อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน อ่ะ ความสามารถในแต่ละดาวของเขานะครับผม ผมจะดูอย่างนี้ก่อนละกัน ก็คือตอนที่เป็นหนึ่งดาวนะครับ จะทำให้ ulti แรงขึ้น สองดาวถ้าหนึ่งแรงขึ้นครับ ถ้า สามดาวถ้าสองแรงขึ้น ตัวตัวนี้ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ อ่า skill ทำไม้ตายนะครับ ตัวนี้นะครับ คือถ้าไม้ตายจะดีมากๆนะครับ ในแต่ละดาวนะ ตัวนี้ถ้าเอาจริงๆจะเล่นได้ก็ประมาณสามดาวก็จะเริ่มเก่งแล้วครับผม เอาละ skill แรกเป็นโจมตี หนึ่งเป้าหมายนะครับ โดยที่ลดเลือดตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย และสร้างความเสียหายจริงเหมือนกัน แต่ตัวเองจะเสียเลือดนะครับ ซึ่งแตกต่างกับ Eternity เลย Eternity คือตัวเองไม่เสียเลือดแถมได้เลือดด้วยนะครับ อ่ะ พอทำความเสียหายจริงเสร็จ มีโอกาสสร้าง เปิดแผลก็คือติดสถานะเลือดไหลนะครับ สถานะนี้ หนึ่งรอบ skill สองก็เหมือนกันครับ ตีสองเป้าหมาย แล้วก็ลดเลือดตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำความเสียหายจริง ส่วนกดท่าไม้ตาย ก็คือทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมด แล้วก็ดูดเลือดคืนมานะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆ Centurion ทุกอย่างเลยแต่ จะเสียเลือดแล้วก็มีดูดเลือด Eternity มีฮิวเลือดอย่างเดียวนะครับ เอาล่ะ พอเล่นจนถึงเวลสามสิบนะครับ ตัวละครจะได้ภูมิคุ้มกันเลือดไหล ติดพิษแล้วก็มึนงง นะครับผม ตั้งแต่เริ่มรอบเลย แล้วก็จะได้รับ stack ของบัตร ทำให้ ทำ damage มากขึ้น แล้วก็ตีดูดเลือดนะครับ สูงสุดห้า stack ก็คือ ถ้า เล่นไปถึงห้ารอบปุ๊บ ตัวนี้จะทำ damage ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ตีดูดเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเวลสี่สิบทำ damage มากขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเข้าสู่สนาม ส่วนเวลห้าสิบนะครับ เอฟเฟกต์ที่ปรับปรุงแล้วก็คือทำให้ตัวเนี้ย มันดีมากขึ้นนะครับ ก็จาก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเมื่อครบ ห้า stack จะเปลี่ยนเป็น Blood of Immortal นะครับ ก็คือเหมือนว่า skill เนี้ยจะไม่สามารถลดได้แล้ว ก็แค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆนะครับ เอาละครับ ตัวต่อไปเป็น An-An-Lee นะครับ ตัวนี้จะอยู่ในโหมด support นะครับผม อ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเราข้ามเลยละกัน เดี๋ยวเราไปดูที่ skill เลย skill ของเขาก็คือ skill แรกทำ damage ได้เหมือนกัน An-An-Lee เป็น support ที่มี damage เยอะมากนะเพื่อนๆ skill แรกจะทำความเสียหายจริงเหมือนกัน ก็คือตี true damage เหมือนกันครับ โหดเหมือนกัน ถ้าเป็นขั้นที่หนึ่ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่สอง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขั้นสุดท้าย สามร้อยห้าสิบ เพิ่มมานิดเดียวครับ แต่มีตี stun นะครับผม คือปาไปติด stun แน่นอนครับผมเกมนี้ ไม่ต้องพึ่งดวงนะ ต่อไปจะเป็น buff ให้กับเพื่อนๆนะครับ กด skill นี้ปุ๊บ เพื่อนๆจะรับ damage น้อยลง แล้วก็สร้าง damage มากขึ้น buff อยู่สอง turn นะครับ ส่วนถ้าไม้ตายทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดเลย ทำ damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ติดสถานะ Empower นะครับผม ก็เหมือนรับ damage เพิ่มขึ้นนะครับศัตรู และต่อไปเมื่อเริ่มรอบสลับระหว่างสถานะเวลาพักกับขับไล่ ก็คือจะเพิ่มดาวคาถาด้านขวา มันจะเพิ่มในเกมอะครับ มันจะมีดาวคาถาเพิ่มขึ้น ก็คือเหมือนอะไรอะเราสลับใช่ไหมครับ ระหว่างสลับการ์ดอะมันจะทำให้ดาวตรงนี้เพิ่มขึ้น ดาวของการ์ดอะครับผม An-An-Lee สามารถ boost ดาวของการ์ดได้นะครับ ส่วนต่อไปแปดทำ damage แปดเปอร์เซ็นต์ มากขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มรอบ อันนี้ปกติ ต่อไปเวลห้าสิบ จะเปลี่ยน buff ก็คือเมื่อถึงเอฟเฟกต์พักนะครับ ถึงเวลาพักก็คือเราจะได้กัน damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเข้าสู่สถานะ Exorcism Time ก็คือตีแรงขึ้นมีเจาะเกราะด้วยนะครับ ตัวนี้อาจจะต้องไปดูในเกมแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมอีกทีนะครับ อาจจะงงนิดนึง แต่สถานะนี้จะมีก็ต่อเมื่อเรากดจบ turn หรือข้าม turn เราไปแล้วนะ เอาละครับ ตัวถัดไปเป็น Voyager ปะครับ อ่า Voyager เป็นตัว mage นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว support แท้ๆเลยไม่ค่อยมี damage สักเท่าไหร่นะ ตัวนี้ skill แรกเป็น skill ตีสองตัว มีโอกาส stun ด้วย อ่าไม่ใช่ stun สิ เป็นทำให้อ่าตีมั่ว อารมณ์ประมาณควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ ทำให้ศัตรูติดสับสนนะครับ สับสนหนึ่ง stack จะทำได้ทำให้ศัตรูตีมั่วหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าสอง stack ก็สองครั้งนะ เอาล่ะ ต่อไปเป็น ท่าสองก็คือทำให้เพื่อน ติดสถานะ อ่า ตี สวนนะครับผม ติดสถานะตีสวน ก็คือกดปุ๊บ เพื่อนจะตีสวนได้ นะครับ พันธมิตรทั้งหมดและผู้ไล่จะได้ Interior Blessing นะครับผม Interior Blessing ผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะ น่าจะเป็น stack ตีสวนเพิ่มเติมนะครับ อ่ะ ต่อไปการโจมตีหนึ่งเป้าหมาย สร้าง damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ และลบ Moxie สอง หากอยู่ในทัศสับสนจะทำให้แรงขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ Moxie ลบสองเหมือนจะเอาไว้ counter Centurion นะตัวนี้ เพราะ Moxie เหมือนจะทำให้ตีแรงขึ้นนะครับ ตัวนี้จริงๆก็ไม่ได้เก่งมากมายนะครับ แต่ไว้ counter Centurion ได้ ถ้าศัตรูมี Centurion นะครับ แต่เกมนี้ยังไม่มีระบบ พี พี นั่นเอง หลังจากใช้ skill ครบสามครั้งแล้วจะเข้าสู่สถานะ Ensemble Effect Ensemble จะปิดผนึกศัตรูทั้งหมดนะครับผม เอฟเฟกต์นี้จะโกงก็ต่อเมื่อตอนเวลห้าสิบนะ จะทำให้ หลังเราไล่ skill เนี้ยปุ๊บ มันจะผนึก skill ศัตรูหนึ่ง turn นะครับ เหมือนใบอะครับ ครับ ตัวถัดไปนะครับ Bkornblume นะครับ ตัวนี้ Bkornblume เป็น ดี พี เอส buff ที่น่าจะ เอ้ย เป็น support สิ เป็น support ที่ buff น่าจะดีที่สุดแล้ว Bkornblume นะครับ เก่งกว่าเผลอๆเก่งกว่าตัวหกดาวด้วยนะ Bkornblume อ่ะ skill แรกเป็นทำ damage สองเป้านะครับ ทำให้ศัตรู ติดสถานะช้าลง ติดสถานะง่ายและติด control ด้วย และก็การโจมตีนี้ อ่าไม่สิ skill นี้จะแรงขึ้นก็ต่อเมื่อศัตรูติดสถานะอะไรก็ตามนะครับ อย่างปกติ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ใช่ไหม ถ้าศัตรูติดสถานะอะไรสักอย่างในเนี้ย หรือ ซี ซี มา stun slow เลือดไหลอะไรพวกเนี้ย จะทำ damage แรงขึ้นนะ และก็ skill สองก็คือเป็นการเจาะเกราะศัตรู ทำให้ศัตรูได้รับ damage มากขึ้นนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ defense ของศัตรูน้อยลงด้วย ก็คือเหมือนเจาะเกราะสองทางเลย ก็ลดทั้ง def และทำให้รับ damage มากขึ้นด้วย แถม debuff นี้อยู่สามรอบเลยนะครับ อยู่นานมากนะ ส่วนถ้าไม่ตายจะเป็นโจมตีหนึ่งเป้านะครับ ทำ damage ห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ติดใบสาม turn แล้วหากป้องศัตรูมี ป้องกันสถานะอยู่จะทำให้ติด Moxie ลบสองไปแทนนะครับผม Moxie ก็คือทำให้ตีเบาลงนะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่โกงมากนะ ulti ก็คือเหมือนสั่งให้ใบ้เลย แต่ถ้าทำให้ใบ้ไม่ได้ก็ทำให้ damage ลดลงแทนได้นะครับ อ่ะ เวลสามสิบจะตีศัตรูที่ติดสถานะแรงขึ้น เวลสี่สิบ Attack เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเข้าสนามนะครับ เวลห้าสิบเราจะโดนตัวที่ติดสถานะตีเบาลงนะครับผม เข้าใจง่ายครับ skill Bkornblume เอาละครับ เรามาถึงตัวสุดท้ายของเรากันแล้ว ตัวสุดท้ายก็คือ Medicine Pocket นะครับผมตัวนี้ Medicine Pocket นะครับ skill แรกก็คือ ตีความเสียหายทางจิตก็คือเหมือน skill ความเสียหายเวทนะครับหนึ่งเป้านะครับทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ทำให้ศัตรูได้รับ damage มากขึ้นเป็นเวลาหนึ่งรอบนะครับ ส่วนถัดไป skill ที่สองครับ เป็นการ heal นะครับผมแล้วก็ทำให้ติดเอฟเฟกต์ทนทานก็คือสถานะ seal นั่นเอง ก็คือเราจะเพื่อนจะไม่รับ ซี ซี หนึ่ง stack ก็คือการ ซี ซี ได้หนึ่งครั้งนะครับ ส่วน skill ถ้าไม่ตายก็คือตีหนึ่งเป้าหมาย และทำให้ stun แล้วก็ทำ Moxie บวกหนึ่งให้กับผู้ไล่นะครับผมล่ะครับ หลังจากที่ผู้ไล่ใช้ท่าไม้ตาย จะทำให้ติดสถานะ heal ของท่าสองไปด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้เมื่อเวลสามสิบจะมี skill heal สอง สอง skill ก็คือ skill สองแล้วก็ ulti นะครับ ถ้าเมื่อเวลห้าสิบถ้า เอช พี ผู้ไล่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ heal แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เอาล่ะครับ ก็จะมีประมาณนี้ละกัน ตัวละครทั้งหกตัวที่ผมแนะนำไปนะครับ เป็นตัวที่อยู่ใน Tierlist ที่เก่งมากๆ เก่งและควรหามากๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม เอาล่ะครับ หลังจากชมคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
Of a supernova in the eighties. And I met you in the nineteen sixties. Which past do you Manus Vindictae want to reverse?
The past with the right order.
It is imperative that you join us, Manus Vindictae.
Do I have the right to say no?
I ask that thou, who bravest the storm easily, answer three questions, lest I indulge in thy suffering.
I'll